วันนี้เราคงจะต้องมาสอนเกี่ยวเรื่องการสืบและการถอยถด นะซึ่งการสืบและการถอยถดนะมีจุดมุ่งหมายในลักษณะที่แตกต่างกันมันบางกรณีการสืบคือการเคลื่อนที่เพื่อ เอาอวัยวะของเราเนี่ยเข้ากระทำฝ่ายปรปักษ์ ส่วนการถอยถดนั้นนะโดยจุดมุ่งหมายหลักๆแล้วเนี่ยมันเป็นการเคลื่อนที่เพื่อตั้งรับการเข้ากระทำของฝ่ายปรปักษ์ ซึ่งในศิลปะมวยไทยใน ตำรับของพญาราชบังสันนั้นการสืบและการถอยถดนั้นมีจังหวะ ในการเข้ากระทำเหมือนกับเหลี่ยมตัวผู้และเหลี่ยมตัวเมียก็คือจังหวะ1 2 3นั่นเองเรามาดูว่ามีวิธีขั้นตอนหรือวิธีการฝึกเป็นเช่นไร เรา ตัวครูมัดเองตอนนี้ยืนอยู่ในเหลี่ยมตัวผู้ซึ่งได้สอนไปแล้ววิธีการเคลื่อนที่ในเหลี่ยมตัวผู้ จะเคลื่อนที่ในเหลี่ยมตัวผู้ขึ้นไปหาในเหลี่ยมตัวเมียเราจะเรียกเหลี่ยมนั้นว่าเหลี่ยมสลับฟันปลามีขั้นตอนการฝึกเป็นเช่นไร อกตั้งหลังตึงตามองตรงไว้ด้านหน้าเปิดส้นเท้าหน้าย่ำไปย่ำเท้าหน้าคือเท้าซ้ายเป็นจังหวะที่1คือ1 2แล้วใช้กำลังจากเท้าหลัง เป็นกำลังในการขับเคลื่อนสืบขึ้นไปในเหลี่ยมสลับฟันปลานับ3ถอยหลังนับเท้าหลังคือเท้าขวาลงตรงจุดกึ่งกลางของกากบาทเป็นจังหวะที่1 1นับเท้าซ้ายเป็นจังหวะที่2และใช้กำลังจากเท้าซ้ายถอยถดลงไปในเหลี่ยมตัวผู้เป็นจังหวะที่3ดูใหม่1 2 3 1 2 3นี่คือการสืบในเหลี่ยม ซ้ายเรามาดูวิธีการสืบในเหลี่ยม ขวาเหมือนกัน
เท้าขวานำ
เท้าขวาจะเป็นเท้านำเปิดส้นเท้าขวาจังหวะที่1ย่ำลงไปจุดกากบาท1 2 3การถอยนับเท้าหลังเป็นจังหวะที่1เช่นเดียวกัน1 2 3นี่คือการฝึกการสืบและการถอยถดในเหลี่ยมขวาดูต่อเนื่อง1 2 3 1 2 3แล้วเปลี่ยนเหลี่ยม อีกครั้งหนึ่ง1 2 3ถอย1 2 3ลักษณะของการฝึกเป็นเช่นนี้ของการเคลื่อนที่จากเหลี่ยมตัวผู้ขึ้นไปหาเหลี่ยมตัวเมียด้วยการสืบและการถอยถดเราจะเรียกเหลี่ยมที่เราใช้นี้ว่าเหลี่ยมสลับฟันปลานั่นเองต่อไปเรามาดูคุณประโยชน์ของการ สืบและการถอยถดมีคุณประโยชน์เป็นเช่นไร นะจังหวะที่หนึ่งเนี่ยจะเห็นว่าผู้ช่วยไซนับเนี่ยจะรุกคูมัดด้วยกับหมัดหน้าอันหมายถึงหมัดทิ่ม จังหวะที่สองเนี่ยถ่ายน้ำหนักกลับไปเท้าหลังจะเตะตัด เท้าหน้าของคูมัดด้วยแข้งซ้ายเข้าพับใน ลักษณะอย่างนี้ แล้วเสิร์ฟขึ้นไปเป็นจังหวะที่สามฟันด้วยศอกเข้าบริเวณกกหู ปั้งนี่คือสามจังหวะของการลุกส่วนการถอย ไซนับเนี่ยจะต่อยด้วยหมัดหน้า หนึ่งสองพอถอยปั๊บออกไปตั้งรับคูมัดเหวี่ยงแข้งปั๊บ จะเห็นว่าเขาเคลื่อนที่เข้ากระทำและถอยการตั้งรับเข้ากระทำ เคลื่อนที่เขาทำด้วยหมัดและเมื่อถอยหลังเขาจะจบในท่าคูมัดจะเหวี่ยงแข้งเพื่อ ลุกคุณไซนับ ลุกกลับโดยฉับพลันนั่นเองเรามาดูจังหวะต่อเนื่อง1 2 3ลุกและรับเริ่ม เฮ้ย เฮ้ย อีกครั้งหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย นี่คือคุณประโยชน์ของการฝึกเหลี่ยมสลับฟันปลาในลักษณะของการสืบและการถอยถดในตอนนี้ก็คือ EP 3 นั่นเอง
หนึ่ง สอง สาม
เอาเสียงดังนี้
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม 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 สืบ หนึ่ง สอง สามถอยถดหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามหนึ่ง สอง สาม สืบ หนึ่ง สอง สาม ถอยถดหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามหนึ่ง สอง สามหนึ่ง สอง สามหนึ่ง สอง